5ฐานจุดนะครับ 5 ฐานจุดสำหรับประเพณีบุญพนมไพรนะครับ
คลิปนี้ครับพาทุกคนเดินทางมาที่อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด พาทุกคนมาเบิงการจุดบั้งไฟที่หลายที่สุดและก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ สำหรับประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนะครับในปี 68 นี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 มิถุนายน 2568 นะครับมื้อนี้นะครับเป็นวันที่ 11 มิถุนายนนะครับเป็นวันจุดนะครับสำหรับการจุดบั้งไฟที่ประเพณีอำเภอพนมไพรนะครับจะเป็นการจุดบั้งไฟแก้บนนะครับ จุดถวายแด่องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวชนะครับสถานที่จุดก็คือที่วัดดอนพระจันทร์นะครับเป็นพื้นที่ของสาธารณะของทางอำเภอพนมไพรนะครับประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนะครับก็เป็นประเพณีที่ถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศหรือว่าในโลกก็ว่าได้นะครับ ปีนี้นะครับมีบั้งไฟเขามาทำการจุดทั้งหมดนะครับ 1,064 บั้งนะครับแล้วก็มีไฮไลท์คือบั้งไฟ10 ล้านนะครับมันเร้าใจแน่นอนมันหมานนะ
เอาละครับตอนนี้อยู่ที่เต็นท์พักบั้งไฟนะครับบั้งไฟ10 ล้านจากค่ายเทเวลากำลังสิเคลื่อนย้ายไปแล้ว เอาละครับตอนนี้นะครับบั้งไฟ10 ล้านจากค่ายเทเวลานะครับกำลังจะเคลื่อนย้ายเข้าไปที่ฐานจุดนะครับ มันแน่นอนประเพณีบุญบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านบั้งไฟ10 ล้านอำเภอพนมไพร มาแล้วครับมาแล้ว
ฐานที่4พร้อมแล้วครับ ฐานที่5วางไว้ก่อนนะครับ
นี่คือไฮไลท์ในงานประเพณีบุญพนมไพรเลยนะครับเป็นบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดนะครับบั้งไฟ10 ล้านจากค่ายเทเวลา
แสนนะครับของทีมงานสากลการช่างครับเป็นบั้งไฟของคุณอารัตจันทมาจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวช 3 2 1 ไป
Thank you thank you
อาจารย์ ขออนุญาตครับท่านอาจารย์ครับ
ทางค่อนข้างเละ
ตอนนี้ของใหญ่กำลังเดิน
สภาพแล้วครับสภาพ
มาพี่น้อง ปล่อยเปิดทางให้เพิ่นแน่หัวหน้าใหญ่บอกว่าจะไม่ใส่หมวกกันน็อกพร้อมใส่เสียเหลืองพร้อมผมกระยานด้วยกันนะ ถ้าเพิ่นตั้งแล้วผมกระยาน คุณรถพนะ
บ้านหัวหนองกุดรถ
คุณรถหัวหนองมาเลยครับ
เอาละครับเคลื่อนย้ายแล้วครับนี่คือ10 ล้านเทพเวลา
ขอทางเด้อขอทางไฟลานบั้งไฟ10 ล้านนะครับของท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่าน จุฬาภรณ์สินธุไพร คุณอยู่ในของอยู่ที่เมืองไทย พนมไพร นะครับเป็นรัฐมนตรี หลายสวยนะครับ แล้วก็มีคนแรกก็คือท่านชัชวาล อินทรีแดง เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนพนมไพร คนพนมไพรมีชื่อเสียงหลาย
โน่ ค่อนข้างสิเคลื่อนย้ายลำบากนะครับเพราะว่ามีรถมาจอดขวางนะครับ
เดี๋ยวนี้นามสกุลตั้งอยู่ของเรานามสกุล
บังไฟก็เป็นบังใหญ่และก็ยาวนะครับ
นะครับนามสกุลอินทแสงไม่แห้งฐานที่สามแจ้งข้อมูลเลยครับ
ฐานที่สองครับอาจารย์
ฐานที่สองพร้อมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวข้อมูลนะ เบอร์ไหนก่อนคนก็ผู้บันทึกอะไร ฐานที่สองเบอร์ ท่านผู้กอง
นำเบอร์52ครับท่านอาจารย์
ผู้เช็คข้อมูลบ่ใครนั่นจะได้
ครับครับบ๊อบเป็นอย่างครับนางรุ่งฤดีพันนขามผู้ใหญ่บ้านบ้านกุดรดหัวหนอง
บ้านกุรดหัวหนอง
วารีสวัสดิ์ครับ
ความพร้อม ฐานที่หนึ่งว่าไงครับลบแนวจะน้อยได้บ่
ได้ครับอาจารย์ครับได้ครับ
ครับผมได้นะครับผมจะปล่อยนะครับ
ขออนุญาตท่านอาจารย์เสียงปรบมือให้บั้งไฟ10 ล้านหน่อยครับพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของไงมันของมาอย่างก็ติละ
บั้งไฟ10 ล้านนะครับปีนี้มีสองบั้งเด้อ พี่น้องที่เคารพ นะครับ ช่วยกันสื่อสารประชาสัมพันธ์
ท่านอาจารย์ธนง
ของ ครับผม
กำนันว่าของไงมาคือของหน่อยหรอครับ
แม่อยู่กำนันหมอระวังหน้านะครับ ขอแจ้งกำลังนะครับกท492 101เคลื่อนรถของท่านด้วยนะครับกทธงนะครับ492เคลื่อนรถ นะครับเคลื่อนรถของท่านด่วนเลย
เอาละครับตอนนี้นะครับบั้งไฟ10
ออกไว้พวก
ล้านนะครับจากค่ายเทพเวลานะครับกำลังจะนำขึ้นสู่ฐานจุดแล้วนะครับนาทีระทึกใจ
เอาหากันไปบุญรอดเจ้าของเด้อซอยเหลือตัวเองนะครับช่วยเหลือตัวเองเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะครับบั้งไฟ 10 ล้านเทพเวลา
นะครับ ความพร้อมแจ้งเลยนะครับท่านผู้กองฐานที่5ฐานที่4ฐานที่3ฐานที่ 2แล้วก็ฐานที่1 ครับ
ครับ ครับด้วยความเคารพท่านอาจารย์กำลัง สร้างสรรค์ข้อมูลอยู่ครับ
ครับผม ท่านรองนายก ซอยไอ้ไส้ผมในเด้อผู้กองเลย
ไหนล่ะ โอ้โอ้โอ้ยท่าน
โอ้ยอยู่นำกันเนาะ
ครับ อยู่ด้วยกัน
ขอบคุณ
หา
ไทย
โซดาลีโอ
แจ้งเวลา
ท่าน ท่านอาจารย์ เอาข้อมูล
แจ้งเวลาบั้งไฟแสน
หาที่หนึ่งก่อนครับ
31นะครับจากค่ายเทพนมของคุณปฐมพงศ์อปฐมพรนะครับหาย ฐานที่4หมายเลข55
เอาละครับบั้งไฟ10 ล้านนะครับจากค่ายเทเวลานะครับนำขึ้นติดตั้งบนฐานนะครับ
43 ของคุณบรรจงสุภพ จากค่ายเทพนมครับ 385
ทีมงานกำลังจะ
ขอบคุณครับ
ทำการล็อกหางนะครับ
แจ้งข้อมูลเลยครับ
เพื่อที่จะทำการจุดใน
อาจารย์
ครับผม
แจ้งไปก่อน ฐานที่หนึ่งนะครับเป็นบั้งไฟ10 ล้านพี่น้องเห็นบ่นี่
รัฐมนตรีประจำสำนัก
บั้งไฟ10 ล้าน เสียงปรบมือให้เพิ่นจักหน่อยนะครับบั้งไฟ10 ล้านนะครับเสียงปรบมือ
เอาละครับนี่คือบั้งไฟขนาดหนา10นะครับบั้งไฟ10ล้านนะครับจากค่ายเทเวลานะครับ กำลังติดตั้งบั้งไฟบนฐานนะครับ ที่ประเพณีบุญ อำเภอพนมไพรนะครับพี่เลี้ยงกำลังแย่ต่อเข้าไปแล้วนะครับนาทีระทึกใจไกลเข้ามาแล้วนะครับ ความมันความเร้าใจนะครับนี่คือบั้งไฟขนาด10ล้านนะครับหรือว่าบั้งไฟหนา10นะครับ นี่คือไฮไลท์ของงานในวันนี้เลยนะครับนี่คือไฮไลท์ของงานในวันนี้นะครับ เป็นบั้งไฟขนาดหนา10นะครับใหญ่ที่สุดในงานนะครับ ไฮไลท์ของงานประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรเลยนะครับ บั้งไฟ10ล้านค่ายเทพเวลา
ความสนใจที่ฐานจุดที่5เป็นบั้งไฟแสน ของ
ก็จะจุดกันต่อเนื่องอย่างสี่เลยนะครับที่ประเพณีบุญพนมไพรนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งฐานจุดที่หากันนะครับจากเทพพนม นี่คือบั้งไฟที่มารอนะครับเตรียมขึ้นฐานจุดนะครับ
ผมอยู่นี่ผมมีกำลัง
ก็จะมาวางไว้รอแบบนี้นะครับ ที่บริเวณหน้าฐานจุดนะครับ
ผมมีแพ้ครับนี่
5ฐานจุดนะครับ 5 ฐานจุดสำหรับประเพณีบุญ
ผมสบายใจครับ
โอ้แบบหำสงสัยครับ
พนมไพรนะครับ ยิ่งใหญ่มากๆครับ
ความพร้อมอยู่ที่ ฐานที่4นะครับ
ครับ
เป็นของ พิสมัยบอก นอยัง นอสอพิสมัยวิทยา พิสมัยนวลจันทร์บุญรักษา
ครับถูกต้องครับ เป็นกว่าเดิม
ครับบั้งไฟ10 ล้านนะครับตอนนี้ 100% แล้วนะครับในการติดตั้งนะครับ
นะครับ อย่างพวกผมนี่ ที่มาเว้าอยู่นี่คุณครูวิรชัยนี่ประจำมา40 ปี
ที่ฐานจุดที่ 1นะครับ
นะครับ ด้วยความรักด้วยความผูกพัน
จากค่ายเทเวลานะครับ
นะครับ
100% นะครับในการติดตั้งบั้งไฟบนฐานนะครับ
ด้วยความผูกพันของขนบธรรมเนียมประเพณีบุญบั้งไฟ
นาทีระทึกใจนะครับ
ยกมือเราฐานหนึ่งปล่อยก่อน
ไม่กี่วินาทีนะครับฐานที่1นะครับ
ฐานสองฐานสองที่บ้าน
อยู่ทางด้านพุ่นนะครับจะเป็นฐานจุดบั้งไฟหมื่นนะครับ ในงานมื้อนี้ก็จะมีประมาณสัก800กว่าบั้งนะครับ บั้งไฟหมื่นที่เขามาทำการจุดถวายนะครับ ที่ประเพณีบุญ
ก็ผมลบ
พนมไพรนะครับ
ช่วยกันช่วยกันนะครับเพื่อความโปร่งใสชัดเจน แล้ว ขอทำความเข้าใจ คุณสุภชัย อนุมา ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ 4 หมายเลข 41 ของคุณสุภชัยอนุมา เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ ลบเจ้าน้อยได้หรือเปล่าลบน้อยแก้ไขฐานที่3ของคุณชุติมา
ไอ้ไงฐานที่สองอย่าหันหลังให้ครับเพียกมาเพียกมา
ช่วยกันนะครับ
หันหน้าเขาไปทางคุณด้วยความเคารพ ไอ้
ครับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่3ของคุณชุติมาเนตรวงศ์มอบหมายทางด้านโพเงินเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1ไป3 2 1ไป
เอาการจุดบั้งไฟหมื่นครับ จะจุดแบบต่อเนื่องเลยนะครับบั้งไฟหมื่น
ความพร้อมนะครับท่านผู้กองเราจะจุดบั้งไฟฐาน
เอาละครับ นาทีระทึกใจนะครับ สำหรับบั้งไฟ 10 ล้านบั้งนี้นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ อีกหนึ่งกลอนลำเท่านั้นนะครับ ความเร้าใจ ความระทึกใจก็จะเกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่ประเพณีบุญพนมไพรครับ นี่คือบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ ไฮไลท์ของงานในปีนี้นะครับ หางเครื่องชุดใหญ่ นี่คือไฮไลท์ของงานในมื้อนี้ครับ บั้งไฟ 10 ล้าน โอ้โห โอ้ โอ้โหครับ ทะลุขี้เมฆเข้าไปเลยนะครับ บั้งไฟ 10 ล้านไฮไลท์ของมื้อนี้นะครับ สุดยอดมากๆ ครับ
ร่วมยินดีช่วยกันนะครับ นี่คือบั้งไฟ 10 ล้านบั้งแรกนะครับ
สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ คนก็ลุ้นระทึกกันแบบเร้าใจแบบมันนะครับ นี่คือบั้งไฟ 10 ล้านไฮไลท์ของงานในวันนี้นะครับ ที่ประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรนะครับ
ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามเบิ่งคลิปเฮาจนจบนะครับ สำหรับบั้งไฟ 10 ล้านนะครับ หายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องโดมออนซอนเดย์ไว้นำนะครับ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ หมานๆ นะ
มาครับทุกคนครับ ถามว่าประเพณีบุญบั้งไฟต้องมากินอันนี้ ถาดละ50อบแล้วก็ทอดนะครับ นี่ออกมันๆก็คือว่านกหรือไก่
เป็นไก่ครับ
ไก่
คือไก่ครับ
ไก่น้อย
ไก่โลโก้เขา ไก่น้อยนกกระทาครับ
ไก่น้อยนกกระทา มันดีนี่ มันสิมันตรงนี้ โอเค ต้องมาลอง 50 บาท